อาชีพอิสระ และคุณพ่อสนิท ใสสดยังได้รับเลี้ยงบุตรบุญธรรมอีกหนึ่งคน คือนายสัตคุณ เพ็งประทุมที่เลี้ยงดูมาตั้งแต่เล็กจนส่งร่ำเรียนถึงประถมศึกษาปีที่หก ปัจจุบันประกอบอาชีพเป็นพนักงานเซเว่น ตลอดระยะเวลาที่คุณพ่อสนิท ใสสดยังมีชีวิตอยู่ ได้ดำรงเลี้ยงชีพด้วยการค้าขาย ขายไก่ทอดสมุนไพรจนเป็นที่รู้จักมีลูกค้าประจำ คุณพ่อสนิท ใสสดมีอุปนิสัยเป็นคนร่าเริงแจ่มใสพูดเพราะมีน้ำใจชอบช่วยเหลือผู้อื่น ชอบความสนุกสนานอัธยาศัยดีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อคนรอบข้างเสมอ เป็นที่รักของลูกหลาน เพื่อนพ้องและญาติพี่น้องโดยตลอด จนมาถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เวลาประมาณ แปดนาฬิกาห้าสิบนาที คุณพ่อสนิท ใสสดได้เกิดอาการวูบหมดสติ ในขณะที่กำลังขายของอยู่ มีพลเมืองดีโทรแจ้งตำรวจ โทรเรียกรถพยาบาลนำส่งคุณพ่อสนิท ใสสดไปทำการรักษาต่อที่โรงพยาบาลบางปะกอกแปด คุณหมอได้ทำการรักษาปั๊มหัวใจอย่างเต็มที่ โดยการปั๊มหัวใจอยู่ห้าครั้ง และรักษาต่อดูอาการอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู จนกระทั่งเวลาชีวิตคนเราก็เท่านี้ จนหรือมีคนเราก็เท่านั้น วาสนาคนเราไม่เท่ากัน อันความตายเท่านั้นที่เท่าเทียม อันชีวิตคนเราก็เท่านี้ ใจเป็นผีต้องลงลงอย่าสงสัย ถึงใหญ่โตคับฟ้าสักเพียงใด ก็ไม่ใหญ่ไปกว่าโลงเมื่อเวลา ขอบคุณค่ะ
ครับสำหรับพิธี การสลายร่างบริเวณตรงนี้ก็ได้สำเร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับและสำหรับในวันพรุ่งนี้นะครับก็เวลา แปดนาฬิกานะครับก็มารับอัฐิร่างคารเพื่อกลับไปเป็นบำเพ็ญกุศลนะครับสืบต่อไปขอขอบคุณนะครับ